สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ้า จ้ามื้อนี้ยายน้องพาเพื่อนๆมาเยี่ยมมายามนาอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งนา ก็มีโอกาสมาเบิ่งนานะคะก็มาส่องนาอีกแล้ว ข้าวก็ยังบ่ทันได้แก่เนาะค่ะบ่ทันได้แก่ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สอดหลายแล้วล่ะค่ะสอดหลายแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า สอดหลายแล้วโอ้ยข้าวบ้านเพิ่นผู้ใดเพิ่นโชว์เพิ่นถ่ายมามีแต่งามๆเนาะค่ะเนาะมีข้าวยายน้องนี่แล้วบ่งามคือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะค่ะเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องก็เอ้ยข้าวข่อย <laughs> ข้าวบ่งามค่ะเพื่อนๆจ้าข้าวบ่งามค่ะ <laughs> พาเพื่อนๆมาเบิ่งข้าวบ่งามนะคะเพื่อนๆจ้าเบิ่งดูข้าวยายน้องต่างเพิ่นบ่ ผู้ใดเพิ่นส่องมาให้เบิ่งก็มีแต่ข้าวงามๆค่ะมีข้าวยายน้องนี่ล่ะก็บ่งามคือบ้านคือเมืองเพิ่น มันบ่งามเฮาก็เบิ่งไปตามบ่งามนี่แหละเนาะเอามันบ่งามเฮาก็สิไปเอาข้าวงามมาแต่ไสเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋ามันบ่งาม <laughs> มันบ่งามเฮาก็ส่องมันบ่งามนี่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยเนาะเป็นตาลีตนเจ้าของแต่เบิ่งดูเฮ็ดนาพ่อแม่เอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู <laughs> เอ้าหม่องมันงามมันก็งามอยู่สร้างหัวมันเถาะ หม่องมันงามมันก็งามอยู่เดะค่ะเพื่อนๆจ๋าหม่องมันบ่งามมันก็เฮาก็มองไกลตัวเนาะ มองขวมมองไกลไปซั่นตัว โอ้ตาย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  <laughs> พาเพื่อนๆเฮามา <laughs> มันบ่งามมันก็บ่งามตัวเบิ่งดู โอ้ยบ่เป็นตาเอาเลยหม่องมันบ่งามก็ได้แต่ว่าหม่องมันงามมันก็งามอยู่ดอกค่ะเพื่อนๆจ๋าหม่องมันงามมันก็งาม <laughs> เบิ่งเอาส่ำนี้แหละเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าหม่องมันบ่งามมันก็เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่งามเนาะก็เอาตามมีตามเกิดเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดู เพิ่นเด้หม่องมันงามแหมมันก็ยังงามอยู่นั่นเด้ เด้หม่องมันงามแหม หม่องมันงามมันก็งามอยู่เด้ล่ะเพื่อนๆเด้เด้เด้นี่เด้นี่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันแก่ดอกค่ะบ่ทันได้พอเฮ็ดจั่งใดก็บ่ทันพอเกี่ยวง่ายดอกค่ะเพิ่นบ่ทันได้แก่เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า เด้นี่ มาส่องให้เพื่อนๆนะเบิ่งโอ้ยแดดก็ร้อนเพื่อนจ๋า แดดร้อนค่ะยายน้องมาเบิ่งมาเบิ่งงามแดดๆมึงดูนี่เด้หม่องมันงามเด้มันก็สอดขึ้นมาหลายแล้วเด้นั่นเด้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 หม่องมันงามแหม <laughs> หม่องมันบ่งามเฮา ก็มองขวมมองไกลเอาซั่นตัวเนาะป๊าดแล้วเบิ่งขี้ฟ้ามางามแท้ขี้ฟ้าแหม บู๊ยเบิ่งดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งท้องฟ้าเฮาดูค่ะเพื่อนๆจ๋า งามอย่างขนาดเลยเบิ่งดูตั้งขี้ฟ้าตั้งเป็นก้อนเป็นโงนเฮ็ดโซนเงาโซนโงนอยู่ บู๊ยพุ่นทางภูทางผาพุ่นล่ะแดดก็ส่องบัดน่ะเอ้าแดดก็ร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาส่องมันแดดๆนี่ล่ะเฮา <laughs> ภาพมันแจ้งให้จักหน่อยบ่บุแดดก็ดอยายน้องก็เหลียวบ่เห็นแล้วแดดส่องตาแหม ได้ใส่เขามาซ้ำนั่นล่ะเนาะ <laughs> พามาเบิ่งข้าวที่มันบ่งามก็พอดีค่ะ เอาเบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งท้องฟ้างามก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าพูดล่ะพูดล่ะท้องฟ้างามนี่หยัง <laughs> เบิ่ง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 ขี้ฟ้าดู เบิ่งคือตั้งเป็นก้อนเป็นงวนอยู่ มันสิตกบ่ล่ะเนี่ยฝนน่ะ มันทิ้งช่วงไปโดนเลยเด้ค่ะหลายมื้อแล้วค่ะฝนบ่ตกค่ะทางบ้านยายน้องบ่ตกค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นดูมึงดู ข้าวบ่งามมันก็บ่งามก็ตามนี้ล่ะก็ช่างมันเพิ่นเถาะมันถึงเวลามันแล้วเด้ก็ได้ส่ำใดก็เอามันส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ <laughs> ผู้ใดเพิ่นส่องมาให้เบิ่งก็มีแต่ข้าวงามๆจ้ามียายน้องนี่ล่ะมาส่องข้าวบ่งามให้เพื่อนๆนำเบิ่ง <laughs> ก็มันก็บ่งามเนาะแต่มันบ่งามก็จะยายน้องมางามจังไดเนาะมันได้จังไดก็สิวงซั่นตัวก็ตามมีตามเกิดแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยแต่ว่าขี้ฟ้าแม่มางามแท้พุ่นแหม โอ้ยเบิ่งดูเห็นขี้ฟ้าเห็นท้องฟ้าแล้วงามคักค่ะก้อนขี้ฟ้าตั้งเป็นก้อนเป็นงวนอยู่ เอ้ามันสิไปตกทางใดเนาะขี้ฟ้านี่เนาะขี้ฟ้าก็ไปไอ้ก้อนเมฆเขานี่เนาะมันสิไปตกทางใดเนาะเนาะตั้งเป็นก้อนสุงวนสิเนียนอยู่บ่ค่ะงามงามเพื่อนๆจ๋าบัดขี้ฟ้าน่ะงามงามบัดเข้ายายน้องแม่พ่อแม่ข่อยเอ้ยเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs> โอ้ยเบิ่งขี้ฟ้าดูงามคักงามคักค่ะเพื่อนๆจ๋าท้องฟ้าท้องฟ้ายามสิมันก็งามเนาะก้อนเมฆแหมมางามคักแท้ซะนี่ก็ซึ่งก็ยายน้องก็มีโอกาสได้มาส่องเบิ่งจังซี่ล่ะค่ะแดดก็แดดโอ้ยแดดแดดค่ะเพื่อนๆจ๋าแดดแดดอ้ายแดดแดดมันก็ออกมาเป็นบากบาดคือว่าล่ะแดดก็ได้พุ่นล่ะเบิ่งไอ้บ่แม่นตั้งแต่ข้าวยายน้องอันบ่งามเด้อค่ะเด้ออ้อยสวนอ้อยเพิ่นเคยงามอยู่เลาะยายน้องนี่ก็บ่งามเด้อค่ะทางเนี่ยทางนี้บ่งามค่ะ บ่งามค่ะอ้อย หลังจากที่มันขึ้นเป็นตางามเนาะค่ะแต่ว่าอ้อยทางนี้งามอยู่นี่ทางด้านตะเวนออกเนี่ยทางด้านตะเวนออกนี่งามอยู่อ้อยเพิ่นค่ะเพราะว่ามันเพิ่นเอามาปลูกงานนาเนาะค่ะเนาะหม้องนี้มันเป็นงานนาเก่าต่อเฟืองเก่าน่ะค่ะมันก็เป็นปุ๋ยแล้วกันนะเนี่ยต่อเฟืองมันเป็นปุ๋ยค่ะค่ะที่ยายน้อง ไอ้เพิ่นที่เพิ่นโละต้นไม้ต้นหยังออกจากทุ่งจากท่าออกจากไร่จากนาค่ะเพิ่นก็เอามาปลูกอ้อยนะคะเพราะว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยเพิ่นเฮ็ดอ้อยกันนะคะเนาะเพิ่นก็ทางเกษตรของเพิ่นเพิ่นก็คือกันเพิ่นก็มันทั้งอ้อยคือว่าอันละข้าวนี่ก็จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเพื่อนๆเฮาผู้ใดส่องข้าวงามก็ส่องให้มาให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อข้าวยายน้องมันได้ส่ำนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็พยายามอยู่ค่ะก็พยายามมันก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเนาะมันก็ความงามของเขาเขาก็ได้ส่ำนี้ก็ถึงยายน้องก็เฮ็ดหลาเฮ็ดสวยนำคือว่าล่ะเฮ็ดหลาเฮ็ดสวยบัดนี้ก็เอา ก็ปลูกก็ยากเฮ็ดก็ยากไถก็ยากเนี่ยพองติดพองรถติดรถนั่นเนาะค่ะเนาะหม้องนี้แหมโอ้ยเนาะเพื่อนๆจ๋ารถไถก็ไอ้ว่า ติดว่าซั่นเบิ่งดูข้าวที่เฮาเอามาเสริมมาดำมันก็ บ่เป็นข้าวค่ะบ่เป็นข้าวแล้วเบิ่งดูกกกอเพิ่นเบิ่งกกข้าวเบิ่งกอข้าวเพิ่นดูค่ะเฮาเอามาเสริมก็ได้ก็เลยได้จังซี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เลยบ่ออกฮวงออกหยังให้เฮาค่ะเป็นได้เป็นจังซี่เอ๊ะค่ะเนี่ยเป็นบ่งามค่ะบ่งามบ่งามค่ะค่ะก็จั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะก็ตามมีตามเกิดคือว่าล่ะเนาะเพิ่นมาจั่งใดเพิ่นมาจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะค่ะเนาะหม้องมันบ่งามมันก็บ่งามดอกหม้องมันงามมันก็สิงามล่ะแหมเนาะ <laughs> เฮาก็คิดเอาง่ายๆจั่งซั้นล่ะค่ะโอ๊ยแดดร้อนค่ะเพื่อนๆจ๋าแดดร้อนร้อนค่ะแดดร้อนคักค่ะหลายพุ่นล่ะพุ่นล่ะเบิ่งดูเบิ่งดูยายน้องก็อยากเห็นขี้ฝ้าเนาะโอ๊ยมางามคักแท้ๆแหมพุ่นล่ะพุ่นล่ะอยากส่องให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเบิ่งเบิ่งดูขี้ฝ้างามคักค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยเห็นขี้ฝ้าแล้วก็งามคักเนาะค่ะเพื่อนๆก็มาส่องเบิ่งอย่างนี้เลยค่ะค่ะก็สิกับภูเขาที่มันอ้อมอำเภอแก้งคร้อเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะภูเขาลูกนี่ล่ะค่ะอ้อมอยู่ซั่นนี่ล่ะ <laughs> นะคะเนาะเอาหม้องมันงามมันก็งามเฮาส่องไปจั่งซี้ก็งามอยู่เดะ เฮาส่องไปทางไกลๆจั่งซี้แหมข้าวยายน้องก็งามอยู่เดะคันส่องไกลๆจั่งซี้ <laughs> เอาค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ล่ะเขา เพิ่นว่าอิหยังเกาะอันคุณหมอจุด <laughs> วิวหลักล้านวิวหลักล้านซั่นแล้วว่าโอ้ยสาธุสาธุซั่นว่าแต่ละว่าจั่งซี้แล้วเราสิบ่แซวเนาะค่ะนี่บ่เพิ่นว่าวิวหลักล้านหลักล้านก็คุณหมวดจุดแล้วเนาะ <laughs> หอนซ้อนก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเราโอ้ยลืมข้าวไปเอ่ยชื่อเราขออนุญาตเด้อคุณหมวดจุดค่ะขออนุญาตหลายๆค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็มาส่องเพื่อนๆเบิ่งอุ้ยแดดร้อนค่ะแดดร้อนแดดอีหลีค่ะเดี๋ยวขยับขยายยับไปหาห่มก่อนเถาะฮอดว่าร้อนแดดเนาะหูว่ามันบ่งามก็มันแฮงมาส่องเบิ่งมันอุ้ยนอๆๆนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะแฮงบ่งามเท่าใดก็เพิ่นแฮงส่องเบิ่งเพิ่นดูโอ้ย เอาเข้าห่มจักหน่อยเถาะร้อนร้อนแดดร้อนแดด ร้อนแดดมาค่ะเพื่อนๆจ๋า พุ่นล่ะเบิ่งข้าวยายน้องดู แต่ว่าป่านี่เยอะเด้อค่ะป่าเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ป่านี่เยอะเยอะเยอะค่ะเยอะเยอะ เยอะมากๆเลยป่า <laughs> พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะมันก็มีตามมีตามเกิดเฮาก็เบิ่งก็ส่องกันไปจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋ามีอันใดเฮาก็พากันเฮาก็ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่มาซอยเบิ่งซอยแยงเนาะค่ะเนาะเบิ่งโอ้ยพุ่นล่ะเบิ่งไอ้ภูเขา กับขี้ฝ้าแหมหะกันแล้วอยู่ลีเล็ดลีเล็ดลีเล็ดอยู่เพื่อนๆจ๋าโอ้ยเป็นตาเบิ่งเป็นตาแยงนี่พุ่นล่ะ เอาพุ่นล่ะเพิ่นตัดหญ้า เพราะว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่ตัด พ่อใหญ่เลาก็ตัดแล้วเด้ค่ะเลาตัดอยู่สายนั่นเนาะค่ะวันนี้เพิ่นก็เลยตัดฝั่งของเพิ่นเพราะว่าพ่อใหญ่เลาก็บ่ตัดไปฮอดฝั่งเพิ่นหลายแต่ที่จริงมันก็เป็นฝั่งของเจ้าของเบิดแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่จง ไว้ <laughs> มีแต่เจ้าของจง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะเบิ่งดูอ่อนซ้อนก้อนขี้ฟ้าก้อนเมฆเลยค่ะเพื่อนๆมางามคักแท้ เบิ่งดูเบิ่งความงามของก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้าเพิ่นค่ะนี่แหละค่ะเพิ่นซุมเพิ่นปลูกอ้อยปลูกหยังที่อยู่ด้านทางนั้นอ้อยเพิ่นบ่งามค่ะอ้อยเพิ่นบ่งามด้านทางตะเวนตกนะคะอ้อยบ่งามนะคะทุกปีนี่อย่างงาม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 ค่ะทุกปีปีนี้บ่งามปานใดค่ะได้ซ้ำนี้ค่ะค่ะอ้อยถ้าบ่งามจังซี่เวลาจ้างคนตัดคนมันเนี่ย <laughs> คันอ้อยซ้ำนี้นี่คนมันยังขนาดเลย <laughs> คนมันค่ะคันอ้อยบ่งามคันอ้อยงามนี่บ่มีผู้ใดอยากมาค่ะนี่แหล้วจังสวนนี่แหละเนี่ยสวนทางตะวันออกยายน้องเนี่ยงามเด้อค่ะงามนี่อ้อยทางนี้งามล่มพร้อมนะค่ะล่มพร้อมสำหรับอ้อยทางนี้ล่มพร้อมนะค่ะเนี่ยบ่แม่นงามธรรมดาเด้ล่มน้ำเนี่ยนี่ค่ะซึ่งเขาก็อยู่ทางตะเวนออกนายายน้องแหละค่ะก็อยู่ติดๆกันแหละค่ะเพราะว่าอุ้ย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 ขอโทษ <laughs> มันเอ้ยเนาะจะแม่นทุลักทุเลแต่เนาะหมองย่างนี่ก็ได้เอ้ย <laughs> นี่เด้เนี่ย กะอ้อยกะซึ่งกะ นี่แหละค่ะไอ้อ้อยเพิ่นค่ะ กะมันก็บ่ทันได้ยาวบ่ปานใดกะมันก็บ่ถึงหน้าตัดเนาะเนาะกะจักหน่อยพุ่นล่ะกะแต่ว่ามันก็ถือว่างามค่ะถือว่างามอ้อยเพิ่นนี่ก็ถือว่างามนะคะนี่ สำหรับอ้อยสวนนี้นะคะเพราะว่าเพิ่นปลูกไอ้เพิ่นไถนานะคะเพิ่นไถนาเพิ่นโละนาปลูกอ้อยเนาะค่ะเนี่ยสำหรับอ้อยสวนนี้เนี่ยเพิ่นปลูกอ้อยค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอ้อยเพิ่นก็รู้สึกว่า งามค่ะงามเพราะว่านาก็คือต่อเฟืองจังได๋ค่ะเฟือง มันเน่ามันเปื่อยมันก็เป็นปุ๋ยไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไอ้ตอนเพิ่นไถเพิ่นหยังนี่ตรงนี้นี่เพิ่นบ่ได้จุดค่ะเพิ่นบ่ได้จุดเพิ่นสิจุดอยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้นี่อันมันก็มันยังอยู่ค่ะสำหรับเฟืองเพิ่นก็เป็นปุ๋ยได้พอดีก็ แล้วเพิ่นปลูกอ้อยนี่เพิ่นจะเร่งทั้งปุ๋ยเยอะนะคะปุ๋ยเคมีเพิ่นก็เยอะนะคะเนาะเพิ่นจะใส่เยอะค่ะข้าวเดียวเพิ่นก็ใส่ข้าวเดียวเพิ่นก็ใส่ต่อเพิ่นสิเร่งจังซั่นค่ะแต่สำหรับข้าวยายน้องนี่ก็โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเหลียวเบิ่งบ่ได้ก็ได้ <laughs> เหลียวเบิ่งข้าวบ่ได้ก็โอ้ยเนาะ <laughs> เอ้าก็ได้มันงามหน่อยก็กินหน่อยแล้วเนาะมันงามหลายก็กินตามหลายแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อปีนี้มาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อเด้หมองมันงามมันก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะเพื่อนๆเฮาส่องไปจังซี่ว่าก็มันก็ภาพรวมมันก็งามอยู่ของมันอยู่เด้ล่ะแม่นบ่ <laughs> นี่เด้ค่ะเนาะโอ้ยแล้วเบิ่งขี้ฟ้าแล้วเบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะงามค่ะงามท้องฟ้านะบัดงามงามหลายค่ะในช่วงจังซี่ค่ะซึ่งเพิ่นก็คาบเกี่ยวกับที่จะหนาวนะคะซึ่งก็จะหนาวมื้อเช้านี่ก็ส่งสิหนาวๆแน่อยู่ค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ ไปธุระกลับมาก็เลยมาแวะนานะคะมาแวะนาค่ะมาแวะอยู่ทางนานี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะ ก็เลยมาแวะเบิ่งอีกว่าข้าวมันเป็นจั่งใดแล้วค่ะ ซึ่งยายน้องมาส่องมื้อนั้นข้าวก็กำลังสอดนิดๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สอดเยอะแล้วค่ะ สอดเยอะแล้ว แต่เพียงแต่เพิ่นบ่ทันแก่ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้แก่ ข้าวบ่ทันแก่แล้วค่ะเด้อ ข้าวยายน้องนี่ ข้าวทางเพิ่น เพิ่นก็ได้เกี่ยวได้หยัง แต่ว่าข้าวยายน้องนี่ยังบ่ทันได้แก่นะคะ ค่ะ สิย่างไปเลาะไกลๆก็บ่ไหว เพราะว่ามันแดดค่ะ มันแดดฮ้อนค่ะ ก็เลยเลาะ พาเพื่อนๆเฮาเลาะเบิ่งส่ำนี้ก็เอาเถอะเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า เพราะมันแดด แดดอีหลีค่ะ ยายน้องสู้แดดบ่ไหวค่ะ แล้วก็แดดมันแบบใดล่ะ เพิ่นผู้ใดเพิ่นว่าฝนตกเนาะ ฝนทางนั้นฝนตก ทางนี้ฝนตก แต่ว่าบ้านยายน้องมันบ่ตกแหมค่ะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ย เบิ่งขี้ฝ้าดู มันตั้งกันเป็นก้อนเป็นงวนอยู่ซั่น มันสิลอยไปทางใด สิไปตกอยู่ไสน้อนี่เนาะ <laughs> ขี้ฝ้านี่เนาะ ผลงามหลายค่ะ เพื่อนๆจ๋า เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งความงามของขี้ฝ้าเฮาดู พุ้นล่ะ ขี้ฝ้ากับภูเขานะคะเนาะ กับภูเขาค่ะ ซึ่งก็นี่แหละค่ะ ภูลูกนั่นแหละค่ะ ที่ยายน้อง มันก็ยิงยาวไปทางบ้านยายน้องพุ้นล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งประกาศเฮาก็เอิ้นภูเขาลูกนี้ว่าภูที่ยายน้องส่องมาแต่ทางบ้านที่เหลียวเห็นเป็นภูนะคะ ถึงเฮาก็เอิ้นว่าภูขอมอพะนะคะ ภูขอมอนะคะ ค่ะ ภูลูกนี้แหละค่ะ ที่อันยายน้องเคยมา เคยไปตัดไอ้อันไม้ไผ่นะคะ เนี่ย ลูกนี้เด้อค่ะ ได้ไหน นี่ลูกนี่ ลูกนี่ เขาลูกนี่ค่ะ ที่ยายน้องเคยไปตัดไม้ไผ่นะคะ ค่ะ ซึ่งไอ้เขาสองลูกตรงนี้ที่สูงๆอยู่ตรงนี้ก็คือเขาที่หมู่บ้านยายน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงเขาตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงเขาตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ตรงมันแอ่นๆอยู่ตรงนี้ก็คือตรงถนนนะคะ ถนนมันแอ่นขึ้นไปตรงนั้นค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือตรงภูเขาตรงที่บ้านยายน้องอยู่นะคะ และยายน้องบ่ได้อยู่ตรงแอ่นนะคะ บ่ได้อยู่ตรงแอ่น เพราะว่าไอ้ตรงเขาสองลูกที่เฮาเห็น ไอ้ตรงนี้นี่ ก็คือตรงที่เขื่อนค่ะ เขื่อน ซึ่งเพิ่นก็จะเฮ็ดอุโมงค์ เฮ็ดอุโมงค์ลงมา เฮ็ดอุโมงค์ลงมาตรงนี้แหละค่ะ ตรงเขาสองลูกตรงนี้ค่ะ ตรงเขาสองลูกที่เฮาเห็นอยู่นี่ค่ะ ตรงนั้นก็คือไอ้ภูขอมอที่ยายน้องว่านะคะ มันสิเป็นคนละส่วนกัน แต่มันติดกัน ติดกันอยู่ แต่ว่าเป็นส่วนไผส่วนมันอยู่คือกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้เวลาเพิ่นสร้างอุโมงค์ เพิ่นจะสร้างลงตรงนี้แหละค่ะ ตรงไอ้เขาสองลูกนี่ค่ะ เขาสองลูกที่ติดกันนี่ค่ะ เพิ่นสร้างอุโมงค์ลงมา เอาลงมา เอาลงมา ก็คือตรงตีนเขาสองลูกนี่ก็คือหมู่บ้านไอ้บ้านนาแก่นะ นาแก่นาหนองทมนะคะ ซึ่งก็บ้านนาแก่นาหนองทมนี่เพิ่นก็จะรับน้ำมาจากเขื่อนข้างบนนะคะ จากเขื่อนข้างบนบ้านยายน้องแหละค่ะ ค่ะ น้ำเขื่อนตรงนั้น เพิ่นก็จะปล่อยลงมาตามอุโมงค์นะคะ ลงมาค่ะ ซึ่งตำบลนี่ก็คือ ตรงนี้ก็คือตำบลไอ้ ตำบลนาหนองทุ่มนะคะตำบลนาหนองทุ่มนะคะนาหนองทุ่มค่ะอำเภอแก้งคร้อเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะรับน้ำจากเขื่อนเฮาเต็มๆนะคะรับน้ำไปรับเพิ่นเวลาน้ำเนี่ยเพิ่นก็ปล่อยลงมาเพื่อให้ประชาชนข้างล่างนะคะข้างล่างตรงตำบลบ้านนาหนองทุ่มนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็จะได้ทำการเกษตรนะคะเพิ่นทำการเกษตรอันนี้เพิ่นก็ห้ามเพิ่นก็ห้ามเด้อค่ะเพิ่นก็ห้ามว่าอย่าเฮ็ดข้าวนาปังเด้อเพิ่นห้ามแต่ปานนั้นก็บ่มีผู้ฟังค่ะก็จังไปลอยเฮ็ดกันอยู่ค่ะไปลอยเฮ็ดข้าวนาปังกันอยู่คือเพิ่นจะห้ามนะคะเพราะว่าน้ำเพิ่นจะเอาลงมาให้ใช้แต่เฉพาะไอ้การเกษตรแบบปลูกผักปลูกหยังนาแล้งนาหยังนะคะคือเพิ่นบ่ต้องการที่จะเฮ็ดเป็นข้าวเป็นนาข้าวนะคะเพราะถ้านาข้าวมันก็จะใช้น้ำเยอะนะคะเพราะว่าเขื่อนมันก็บ่แม่นเขื่อนใหญ่เขื่อนอิหยังพอที่สิเก็บสะสมน้ำได้เยอะพอที่จะปล่อยน้ำลงมาให้เพิ่นได้เฮ็ดข้าวนาปังได้นะคะค่ะแต่ปานนั้นก็ยังมีผู้ลอยเฮ็ดอยู่ <laughs> ลอยเฮ็ดกับบางปีเพิ่นก็ได้เกี่ยวบางปีเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวแล้วก็เพิ่นห้ามแล้วเนาะห้ามเพิ่นบ่ฟังเพิ่นก็สิเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะนี่แหละก็คือตรงนี้แหละค่ะตรง N 2 N เนี่ยค่ะ N แรกนี่บ่แม่นเด้อค่ะ N แรกนี่บ่แม่น N 2นะคะ N 2นะคะคือ N ไอ้สำหรับไอ้ อุโมงค์นะคะสำหรับอุโมงค์ค่ะตรงนี้ก็คือตรงยับเข้ามาทางพี่ก็คือผู้ขมอที่ยายน้องว่าไอ้ทางปุ่นไปก็คือไปตัดไม้ไผ่ไม้หยังไม้ปองห้างไม้หยังค่ะจะอยู่ตรงภูตรงนี้เยอะนะคะค่ะซึ่งภูมันก็ยิ่งยาวกันไปจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นเป็นหยังเพิ่นยังเอิ้นภูโค้งค่ะมันก็โค้งโค้งจังซี่ล่ะก็โค้งโค้งอ้อม อ้อมอ้อม อ้อมอำเภอแก้งคร้อล่ะค่ะอ้อมอำเภอแก้งคร้อแต่ว่าความกว้างความใหญ่ของภูมันก็ไปพู้นล่ะค่ะไป ทางตีนภูทางพุ่นมันก็ลงไปทางไอ้ตำบล ทางที่ตาดโตนลงไปนะคะตาดโตนเนาะค่ะตาดโตนทางไอ้ อิหยังก็ ลงไปไอ้ชัยภูมินะคะลงไปชัยภูมินั่นแหละค่ะมันจะลงไปทางนั้นนะคะจะลงไปทางพุ่นลงไปข้ามเขาไปทางนั้นก็เป็นจังหวัดชัยภูมินะคะข้ามเขาลงไปซึ่งกับเวลาเพิ่นจะเดินทางไปกรุงเทพกรุงไทยมันก็จะล่วงตรงช่องสามหมอนะคะช่องสามหมอซึ่งเขาสองลูกนี้ที่ยายน้องเคยส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะตรงช่องสามหมอเนี่ยค่ะ คือมันก็จะอยู่โค้งโค้งค่ะโค้งมันจะโค้งไปแบบ ค่ะ โค้งนะคะคือรถเพิ่นก็สร้างทางไปจังหวัดชัยภูมิก็คือลอดออกตรงช่องสามหมอนะคะซึ่งภูโค้งโค้งตรงนี้มันก็จะโค้งอ้อมจากอำเภอแก้งคร้อไปจังซี่ล่ะค่ะซึ่งก็จะไปจดกันกับไอ้ภูผาแดงนะคะภูผาแดงซึ่งมาจากอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วมันก็จะเป็นช่องตรงนั้นนะเป็นที่เพิ่นเอิ้นว่าช่องสามหมอนะคะช่องสามหมอซึ่งก็เพิ่นก็มีตำนานนะคะในของช่องสามหมอเพิ่นนะคะช่องสามหมอเป็นหยังเพิ่นยังค่อยเอิ้นช่องสามหมอนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะนั่นแหละก็คือยายน้องก็ถ้ามีเวลาก็อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าตำนานช่องสามหมอมันมาจากไสนะคะก็มันก็มาจากคำว่า ไอ้ที่เพิ่นเล่าเรื่องเป็นนิทานเป็นหยังมานะคะเป็นนิทานให้เฮาฟังมาส่องตรงนี้มันป่าอ้อยมันนั่นมันท่วมค่ะมันท่วมแล้วมันก็เลยบ่เห็นช่องสามหมอไอ้นะคะบ่เห็นชัดบ่เห็นชัดเจนค่ะมันจะอยู่ ตรงนี้แหละค่ะตรงขีดฟ้าตรงนี้แหละค่ะคือช่องสามหมอนะคะเพิ่นเอิ้นช่องสามหมอก็ว่าสมัยตะกี้นะคะมันก็มีแข่นะคะซึ่งช่องสามหมอเพิ่นก็จะสร้างสัญลักษณ์ของเพิ่นก็คือแข่ คืออีแข่นะคะอีแข่ แข่ตัวนั้นก็อยู่หันมันเป็นแข่ที่ฮ้ายนะคะแข่ที่ฮ้ายอยู่ตรงช่องนี้นะคะแข่ฮ้ายมากแล้วค่ะก็จะกินคนกินคนนะคะแข่ตรงนั้นนะคะมันจะกินคน กินคนบัดนี้กินแล้วมันก็มากินไอ้ กินลูกสาวของไอ้เจ้าเมืองนะเพิ่นตะกี้เพิ่นเอิ้นเจ้าเมืองเนาะคันแม่นสมัยซุมื้อนี้ก็คือสิลูกสาวนายอำเภอคือเพิ่นว่าน่ะเนาะนายอำเภอเนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้กับสมัยซุมื้อนี้เนาะสมัยตะกี้เพิ่นจะเอิ้นเจ้าเมืองนะคะเนาะนั่นล่ะมันก็มากินลูกสาวเจ้าเมืองบัดนี้เจ้าเมืองแล้วก็ใจฮ้ายแล้วก็สูนเนาะแล้วก็เลยประกาศหา หมอนะคะหาหมอที่เก่งๆนะคะเอามาปราบแข่ไงค่ะมาปราบแข่ตรงนั้นนะคะแข่ตรงช่องนะตรงช่องสามหมอนะคะเพิ่นก็หาหมอมาปราบมันค่ะหมอที่มาปราบแข่เพิ่น ก็คือคนสมัยตะกี้เพิ่นก็จะมีไอ้เพิ่นใช้วิชาอาคมเนาะค่ะเนาะในการปราบแข่ค่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นหมอปราบแข่นั่นแหละค่ะเพิ่นก็มาปราบก็ซึ่งจะก็ใช้หมอถึง3หมอไงคะหมอคนที่แรกก็เป็นเหยื่อของแข่ไปสู้แข่บ่ได้ค่ะสู้แข่บ่ได้ค่ะหมอคนที่สองก็เป็นเหยื่อของแข่อีกคือกันค่ะก็สู้แข่บ่ได้คือกันแข่ก็กินหมอคนที่สองน่ะจนคนที่สามค่ะเพิ่นก็สามารถที่จะปราบแข่ตรงนั้นได้นะคะค่ะเพิ่นปราบแข่ได้นั่นแหละค่ะไอ้กับเพิ่นก็เลยได้เรียกได้เอิ้นตรงช่องตรงนั้นว่าช่องสามหมอก็ว่าหมอสามคนนะคะคนที่สามยังสามารถปราบแข่ตรงนั้นได้ซึ่งสัญลักษณ์เพิ่นก็สร้างไว้ก็คือแข่อยู่ตรงไอ้ นั่นแหละถ้ายายน้องมีโอกาสก็อยากไปส่องให้เพื่อนๆให้เบิ่งนะคะแข่อยู่ตรงอีแข่หรือจระเข้ล่ะเพิ่นเอิ้นอีแข่จระเข้ล่ะค่ะซึ่งบ้านเฮาก็สิเอิ้นอีแข่นะคะอีแข่วันเถาะ เพิ่นปราบแข่วันเถาะจระเข้แล้วเพิ่นปราบจระเข้นะคะ ซึ่งใส่ถึง3หมอนะคะนั่นล่ะเพิ่นก็ปราบขึ้นมาได้นะคะเพิ่นปราบแข่ขึ้นมาได้เพิ่นก็ได้สร้างสัญลักษณ์เป็นแข่เป็นหยังเป็นว่าก็สัญลักษณ์ของคำว่าช่องเป็นหยังค่อยว่าช่องสามหมอนะคะไอ้แล้วก็นั่นล่ะค่ะที่ยายน้องได้เอิ้นว่าช่องสามหมอได้เว้าให้เพื่อนๆเฮาฟังก็คือมันใส่หมอถึงสามหมอนะคะบัดนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมื้อหลังยายน้องก็สิเว้าให้ฟังว่าค่ะเป็นหยังมันจะค่อยเป็นซองเป็นหยังมันจะค่อยเป็นซอง ตะกี้มันบ่ทันมันบ่เป็นซองเด้ค่ะมันจะเป็นภูเขาก็จะติดกันแบบนี้ค่ะเป็นติดกันแบบนี้แหละค่ะ ติดกันซึ่งก็จะมีตรงแอ่นแอ่นคือตรงช่องนั่นแหละค่ะตรงช่องสามหมอมันก็จะแอ่นแอ่นแอ่นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้าซึ่งมันก็มีตำนานของมันมาอีกเรื่องนึงคือกันนะคะค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีนี่ยายน้องก็สิได้เว้าเรื่องคำว่า ไอ้ ซองสามหมอให้เพื่อนๆเฮาฟังว่ามันเป็นหยังมันจังเป็นซองเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจะค่อยเอิ้นซอง ก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นหยังจังเอิ้นซองสามหมอแล้วมันเป็นหยังมันจะค่อยเป็นซองมันจะค่อยเป็นช่องคำว่าซองน่ะซองก็คือช่องนะคะช่องเป็นช่องแต่ว่าภาษาบ้านเฮาเฮาสิเอิ้นว่าซองนะคะเป็นซองซองมันสิเป็นซองเป็นปองจังไดล่ะค่ะนั่นแหละค่ะคือความหมายของมันนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวยายน้องก็สิได้เว้าให้ฟังว่ามันมาจังใดนะคะมันก็มีประวัติในการมาของมันก็คือเป็นหยังมันจะค่อยเป็นซองนะคะเนาะค่ะเพื่อนๆก็ซึ่งตรงนี้ก็ยายน้องก็ได้มาเว้าให้เพื่อนๆให้ฟังค่ะในเรื่องเกี่ยวกับไอ้แค่การปราบแค่เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสามหมอนะคะช่องมันเป็นหยังมันจังเป็นช่องก็ซึ่งยายน้องก็ยังบ่ทันได้เว้าให้เพื่อนๆเฮาฟังก็เพราะว่าเวลาตรงนี้เฮาก็ใช้เวลาส่ำนี้แหละซะก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหลังยายน้องก็สิเว้าให้ฟังว่ามันเป็นหยังมันจังเป็นช่องเนาะค่ะ สาเหตุของการเป็นช่องมันเป็นช่องมาได้จังใดนะคะเนาะอันสายไอ้ที่เพิ่นเอิ้นว่า ไอ้สามหมอก็เพราะว่าก็สาเหตุก็มาจากหมอไปปราบจระเข้ซึ่งจระเข้หรือแข่ตัวนั้นนะคะมันก็กินคนกินประชากรกินชาวบ้านกินคนนั่นแหละค่ะค่ะนั่นแหละเจ้าเมืองเพิ่นก็คือสมัยตะกี้เพิ่นสิเอิ้นแต่เจ้าเมืองเจ้าเมืองเนาะค่ะเนาะเจ้าเมืองนั่นเจ้าเมืองนี่แต่ที่จริงสมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็คือเอิ้นนายอำเภอนายอำเภอน่ะก็คือเจ้าเมืองเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า เจ้าเมืองเจ้าเมืองเมืองนั่นเมืองนี่ว่าเถอะนายอำเภอว่าเถอะบัดนี้ไอ้ เจ้าเมืองเจ้าเมืองใหญ่ในจังหวัดอีก ก็เป็นพญาเด้เป็นพญาเมืองเด้อบัดนี้ในจังหวัด <laughs> ก็เป็นอีกอันนึงเด้อค่ะมันสิแบบว่ามันสิเอิ้นต่างๆกันไปแล้วค่ะเพิ่นๆอยากว่าสมัยตะกี้เนาะสมัยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ยเพิ่นว่าอีหยังคนใหญ่สูง3ศอกอิหยังเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าคนสมัยตะกี้ตะก่อนกับผู้ใหญ่ผู้สูงนะคะคนซุมื้อนี่เป็นหยังจะค่อยน้อยยังค่อยต่ำนะคะนั่นล่ะค่ะมันก็มีตำรามีหยังมาอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะค่ะแต่มีโอกาสยายน้องก็สิได้เว้าให้เพื่อนๆเฮาฟังค่ะมันก็มีละมีเยอะอยู่ค่ะที่ยายน้องฮู้มาแล้วก็ศึกษามาฮู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ล่ะค่ะยายน้องบ่ได้ศึกษาตามตำหลอกตำราอิหยังหรอกค่ะฮู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพราะว่ายายน้องนี่เป็นคนที่มักสุงสิงกับผู้เฒ่าเพิ่นจังได๋ล่ะค่ะก็มีหยังเพิ่นก็สิเว้าให้ฟังว่าอันนั้นเป็นจังซั่นตัวนางมันเป็นจังซี่ตัวเฮาก็ถามเอ้าแม่ใหญ่พ่อใหญ่อันเป็นหยังเพิ่นจังค่อยว่าจังซั่นเป็นหยังเพิ่นจังว่าจังซี่สิสอเพิ่นว่าตะกี้ยายน้องสอผู้เฒ่าเพิ่นดีดีแล้วก็เนาะเพิ่นก็สิเว้าเรื่องนั้นอันนี้ให้ฟังค่ะผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นค่ะคันเฮาเข้าหาเพิ่นนี่ค่ะเฮาก็จะได้ความรู้จากเพิ่นเยอะๆจังซี่ล่ะค่ะก็บ่แม่นว่ายายน้องสิได้ไปศึกษาตามตำหลอกตำราตามอีหยังหรอกค่ะก็อันที่ยายน้องศึกษามาก็ศึกษามาจากผู้เฒ่าผู้แก่ความบอกความเล่าความกล่าว ความกล่าวมาเป็นประวัติ เป็นประวัติมาค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ของยายน้องก็คือประวัติศาสตร์จากผู้เฒ่าผู้แก่เด้อค่ะเด้อ แฝงมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ได้แฝงมาจากตำราอีหยังทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆ จ๋า ก็มันก็เป็นเรื่องเล่านะคะ เขาเอิ้นว่าเป็นเรื่องเล่านะคะ เล่ากันต่อๆ กันมา เล่าต่อๆ กันมา หรือเพิ่นจะเอิ้นอีกแบบหนึ่งว่าเล่านิทานจั่งใดล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า ก็เพิ่นก็เอิ้นนิทานนะคะ มันก็เลยบ่ต้องไปแฝงกับไอ้คำว่านิทานเนี่ย บ่ต้องไปแฝงกับไอ้อิงประวัติศาสตร์ อิงอีหยัง แล้วก็บ่ต้องไปแฝงกับไอ้ความรู้ที่จะต้องไปพิสูจน์ จะต้องไปอันนั้นอันนี้นะคะ คำว่านิทานนะคะ นิทาน นิทานก็คือนิทานนะคะเพื่อนๆ จ๋า เฮาจะบ่มีผู้ใดไปจัดตั้งในการพิสูจน์ในการเล่านิทานเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ จ๋า บ่แม่นว่า โอ๊ย เจ้าเล่านี่เจ้ามันบ่ถูก เขาบันทึกมา เขาบ่ได้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ คำว่าเล่านิทานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คำว่าเล่านิทานเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็ขอพาเพื่อนๆ เฮาลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ ที่มาเบิ่งมาแยงนำยายน้องนะคะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็พามาเบิ่งข้าวก่อนนี่ล่ะ ก็เบิ่งข้าว เบิ่งข้าว ความขี้ร้ายของข้าวยายน้องนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดเพิ่นก็ส่องแต่ข้าวงามค่ะ ยายน้องก็มาส่องข้าวขี้ร้าย <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ค่ะ ยายน้องก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อค่ะ ที่เพื่อนๆ มาเป็นกำลังแรงใจแก่ยายน้องภายในมื้อนี้วันนี้ หรือกำลังแรงใจทุกมื้อที่เพื่อนๆ เนี่ยมามอบให้แก่ยายน้องนะคะ ยายน้องก็ขอขอบคุณละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ ก็บ่ว่าแต่เพิ่นสิมาให้กำลังแรงใจหน้าบ้านหรือหลังบ้าน ยายน้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ยายน้องก็ขอกล่าวสั้นๆ ว่า สวัสดีนะจ้า เพื่อนๆ จ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบายจ้า